มาแต่ไสมาแต่บ้านเดียวกันบ่ มาแต่บ้านเดียวกันบ่ เจ้าว่าแม่ตอน
โอ้ยจ่าจับมือนะครับคนนี้อย่าดึงหน้าอย่าดึงหน้าคนนี้ครับคนนี้ผมเห็นหลายเทื่อแล้วครับคนนี้
บ่อันฮักน้องโอ้ สวัสดีครับ
คนนี้อย่าดึงนะครับ
โอ้ยหอดมาเนาะ
งานมีการครับว่าจะเลยครับโอ้ยเสด็จครับเสด็จแน่รถเฮียสาวหน่อยนะครับ 061393915ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะไปหาบอลอุ้ยพ่อ บอลแล้วเกิด
มาลีมื้อนี้มาลีจอบ
มาสมัครกับพ่อโจ
มื้อนี้เขายังมีคุ้มปิดครับมือสุดท้ายนะครับ 119 บาทบัญชีเดิมไปเดิมทักไปที่สาวหน่อยเป็นแฟนเพจนะครับ
พอแล้วพ่อโจ
พ่อสิมาออดิชั่นครับ
พ่อที่ออดิชั่น ต้องว่าบักลาเนาะ ต้องว่าบักลาเท่านั้นเนาะ
บักลาซะบักลาซะเยอะพ่อ บักลาครับอีลาอีลาน้อยอันนี้บักลาใหญ่ บักลาใหญ่ เพราะฉะนั้นปล่อยรถแห่กลับบ้าน
โอ้มื้อนี้งานฟรีนะครับพี่น้องครับ
เอางานที่บ่เนี่ย งานที่บ่เนี่ย
แม่นครับ
ผมเก็บบัตรบ่แม่นว่าจะได้ไปเก็บบัตร
เอาสังกะสีไปบ่เพราะเขาเก็บบัตรออกเนี่ยเขาลองบัตรออกลองไปออกเนาะ
ตัวจริงมาหน่อยแล้วพี่เอก เวลาผมไปวงสอง ผมคิดว่าผมเรียนจังไหนเวลาผมขึ้น วงหนึ่งเฮ็ดเสียง แล้วคนที่มาหุ่นทางเดี๋ยวผมมันคิดบ่ออกเป็นจังไดแล้วผมดูจังได คิดบ่ออกแต่ว่ามีอยู่มือหนึงคิดบ่ออกแล้วบ่กล้าเฮ็ด ก็ต้องฟ้าหา เกิดบ่กล้าเฮ็ด
เกมเอาตัวเป็น ปีหน้าปีหน้า
ปีหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แรงดัง จัดไหม
จำ ว่าอย่าง มันดึงยัง
แรง
กันเดียวนะ
ห้วยกล้องจะได้ว่าเป็นตาสังเท่านี้ไหม
ปิดไม่ให้หัดนะ
ไม่
เจ็บ
ครับ
แล้วว่ามันเราเยี่ย
แต่ บอสจูสอนเป็นยูทูบนะผมเคยเห็นกล้อง สวัสดีครับ
ฝากช่องผมแล้วเนี่ย
เอานะครับ ฝากแน่ก็แล้วกันนะครับ
ช้าง JO2 ครับ
ช่องอันพ่อสร้างเนาะ
ครับ
พ่อสร้างเนาะพ่อสร้าง JO2 นะครับ
ได้รับอนุญาตเป็นการแสดง